สวัสดีพี่น้อง มาวันนี้ กินข้าวต้มพี่น้องข้าวต้มไก่ นี่ตะโพกไก่นะสามตะโพกจะใช้สับไว้เดี๋ยวจะมาผัดกัน กินข้าวต้ม ข้าวต้มจะใช้หุงเป็นข้าวสวยนะ แล้วก็น้ำซุป หม้อหนึ่งแล้วก็ผัดไก่หม้อหนึ่งเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวนี้นี่น้ำซุปตาชัยโอ้โหเดือดแล้ว อันนี้ไม่มีอะไรนะน้ำซุปตาชัยเนี่ยใส่เกลือไป ตาชัยต้มกับกระดูกไก่ไว้ไงกระดูกไก่ที่ตาชัยเลาะเอามาเนี่ย ใส่เกลือไป นี่รากผักชีกระเทียมพริกไทยใส่ไป น้ำซุปข้าวต้มรสดี ผงชูรสสักช้อนพี่น้อง นี่คือน้ำซุปนะ น้ำซุปข้าวต้ม เดี๋ยวตักข้าวสวยมา แล้วเอา ไก่ผัดเดี๋ยวตาชัยจะผัดไก่นะ แล้วก็ นี่น้ำซุปไปเดี๋ยวดูวิธีทำพี่น้อง ต้ม น้ำซุปไปก่อน เสร็จแล้วพี่น้องน้ำซุปตาชัยน้ำซุปต้มจืดนั่นแหละพี่น้อง น้ำซุปต้มจืดน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละมาพักไว้เดี๋ยวตาชัยเจียวกระเทียมก่อน เดี๋ยวเจียวไว้กระเทียมให้เหลืองหอมเลยพี่น้องเอาเดี๋ยวไว้ใส่ข้าวต้มกัน เจียวไปให้เหลืองเลย อืมกระเทียมตะไคร้หอมดีแล้วพี่น้องเอ้ย มาเอาออกเอาออก เหลืองหอมเลยพี่น้อง เดี๋ยวตะไคร้กระเทียมออกก่อน นี่ตะไคร้เอากระเทียมออกแล้วพี่น้อง รากผักชีกระเทียมพริกไทยสามเกลอพี่น้อง ผัดให้หอมเลย มาหอมดีแล้วพี่น้อง ไก่ใส่ไปเลยใส่ลงไปผัดได้แล้วพี่น้อง แล้วผัดไก่ให้สุกก่อน มาไก่ตาชัยหอมนะพี่น้อง นี่น้ำซุปที่ตาชัยตั้งไว้นะ เดี๋ยวแบ่งมาใส่ไก่นี่หน่อย ร้วนให้เข้มข้นเลยพี่น้อง ตัวนี้ อ้าวพอ อืม ไป ผัดไก่ให้สุกก่อน มาพี่น้องไก่เดือดดีแล้วปรุงรสเลยพี่น้อง รสดี ไก่อันนี้ปรุงให้รสจะจัดหน่อยพี่น้อง น้ำตาล ผงชูรสสักสองช้อน ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย เนี่ยอร่อยตัวเนี้ยพี่น้อง แล้วตักข้าวต้มมาแล้วเอาน้ำตัวนี้ราดเอาไก่เท่าไหร่ก็ใส่ไป เอาไปตักน้ำซุปใส่ทิ้งโอ้โห ปรุงรสตามใจชอบเลยพี่น้อง เนี่ยเดี๋ยวให้เดือดอีกเที่ยวพี่น้องแล้วเดี๋ยวมาชิมกัน ให้เดือดอีกเที่ยว โอ้โหพี่น้องเลยหอมมาก นี่ เนี่ยทำแบบกระชายเนี่ยแล้วน้ำซุปหม้อพี่น้อง เหลือเราก็ ใส่ตู้เย็นเช้ามาอุ่นกินได้ถ้าเอาไปต้มรวมกันน่ะ ต้มข้าวต้มเสร็จเอาหมูไปใส่ในหม้อ ข้าวต้ม เช้ามาอืดพี่น้องกินไม่หมดอืดทำแบบกระชายแยกแยกเงี้ยพี่น้อง เดี๋ยวตักข้าวต้มมาแล้วก็ เอ้ยตักข้าวสวยมาแล้วเอาข้าวเอาไก่นี่ราด แล้วน้ำซุปใส่แล้วปรุงรสตามใจชอบพี่น้องมาพอ ปิดไฟเดี๋ยวจะใช้ทำให้ดูพี่น้องเลย เครื่องปรุงเราใช้นี่ต้นหอมผักชี พริกดองพี่น้องซอยพริกขี้หนูใส่น้ำส้มดองนะ ตั้งชาย กระเทียมเจียวพี่น้องแล้วพริกป่น มาเดี๋ยวจะใช้ตักใส่ชามแล้วปรุงรสให้ดูพี่น้อง นี่ข้าวสวยที่จะใช้ตักไว้ในพี่น้อง หุงร้อนๆเลยไอยังเป็นไออยู่เลยพี่น้องนี่ เนี่ยไก่จะเอาเท่าไหร่พี่น้องใส่ไป มากน้อยเท่าไหร่ใส่ไปเลย น้ำซุปใส่ไปด้วย แล้วก็มาตักน้ำซุปนี่ใส่ไปน้อง ตักน้ำซุปใส่ มาเดี๋ยวมาปรุงนะไทยปรุงให้ดู มาตาชัยปรุงให้ดูพี่น้อง ต้นหอมผักชีขึ้นช่าย แล้วตั้งชัยเนี่ยใส่ไปนี่ พริกดอง กระเทียมเจียว เป็นไงพี่น้อง เดี๋ยวจะใช้ใส่พริกป่นก่อนนะ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ข้าวต้มไก่สูตรตาชัยเป็นไงน่ากินไหมพี่น้อง ใครจะไม่ปรุงแบบตาชัยก็ได้นะตาชัยกินรสจัดไง ใครไม่ใส่พริกป่นก็ได้นะใส่น้ำส้ม ผักพริกดองอย่างเดียวก็ได้หรือใส่ แล้วแต่ปรุงอ่ะพี่น้องทำให้อร่อยแล้วกันทำข้าวต้มแบบตาชัยให้อร่อย แล้วก็มาปรุงตามใจชอบพี่น้องพริกป่นจะใส่ไม่ใส่แล้วแต่แต่ตาชัยจะใส่พี่น้องลองไปทำกินดูแล้วจะโอ้โหจะบอกว่า สูตรตาชัยเนี่ยมันเยี่ยมจริงๆอร่อยจริงๆพี่น้อง เนี่ยข้าวต้มไก่พี่น้องเนี่ย แล้วเหลือเดี๋ยวตาชัยจะใส่หม้อเล็กนะ กินเท่าไหร่ก็เหลือว่าเดี๋ยวก็ ถ้ามันเหลือกินไม่หมดใส่ตู้เย็นพี่น้อง เอาใส่ตู้เย็นเช้ามาอุ่นกิน ถ้าเราไปต้มรวมไก่หม้อเดียวก็ต้มหม้อเดียวอยู่ในนี้หมดเนี่ยถ้ากินไม่หมดแล้วเช้ามาอืดพี่น้อง ถ้าทำแบบตาชัยเงี้ย เดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นเช้ามาอุ่นกินได้เลยแล้วออกมาแบบนี้พี่น้องเว้ย โอ้โหหิวข้าวเลยตาชัย เนี่ยข้าวๆพี่น้องแบบเนี้ย ก็ต้มไก่ตาชัยมีหนวด ทำมาฝากพี่น้องทุกคน กินให้อร่อยนะพี่น้องเอ้ยวันนี้กินข้าวต้มไก่กันร้อนๆพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยนะ ขอบพระคุณมากพี่น้องขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้อง สวัสดีครับ